สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวนี้มาลองของใหม่นะครับ ก็เป็นกล้อง Xiaomi yi สี่ K นะครับ หรือ Xiaomi นะครับ ก็อันนี้เป็นแพ็กเกจเขานะครับ เล็กกระทัดรัดมาก สี่ K Action Cam Camera นะครับ ก็ลักษณะกล่องก็คือจะมีรายละเอียดนะครับ โอเค ตัวนี้สามารถถ่าย สี่ K ได้นะครับ แล้วก็ตัวจอทัชสกรีนนะครับ แบตเตอรี่ใช้ได้ถึง สอง ชั่วโมง Wi-Fi มีให้เลือกเป็น สองจุดสี่ กับ ห้า กิกนะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู เป็น Umbrella นะครับ ด้านข้างก็จะบอกรายละเอียดว่าอันนี้ไม่มี เอส ดี card ให้ต้องไปซื้อมาเองนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ โอเค เรามาแกะดูเลยนะครับ อ่า เปิดมานะครับ ก็จะมีตัวกล้อง แล้วก็มี product อื่นๆของเขานะครับ แนะนำ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น manual นะครับ ก็จะมี manual มีรายละเอียดให้นะครับว่าแต่ละตำแหน่งเป็นยังไงนะครับ การใส่ เอส ดี card นะครับ การใส่แบตเตอรี่ ตัวนี้อะไรเอ่ย อ๋อ การชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ปุ่มกดนะครับ ตัวนี้มี คิว อาร์ code ไว้โหลดแอปนะครับ ก็จะเป็น accessory ต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวกล้องก่อนเลยดีกว่า ตัวกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ สี่ K Video Recording นะครับ สิบสอง เมก อ่า Photo นะครับ ก็ตัวกล้องภายนอก ตัวนี้จะมีลำโพงกับไมโครโฟนนะครับ อยู่ด้านบน ด้านล่างรูไตรพอดนะครับ แล้วก็ด้านข้างอันนี้จะเป็น ไมโคร ยู เอส บี นะครับ สามารถออก เอ วี out ได้นะครับ ไม่มีพอร์ต hd เอ็ม ไอ นะฮะ ด้านหลังตัวจอนะครับ เป็นทัชสกรีน แล้วก็เขียนสั้นๆ อีโอเค มาลองเปิดใช้งานกันดูนะครับ ก็วิธีการเปิดเนี่ย กดปุ่ม ตรงนี้จะมีปุ่มนะครับ มีจุดสีขาวๆเป็น แอล อี ดี นะครับ กดค้างไว้ ก็จะมีเสียง แล้วก็ตัวกล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ไม่มีการ์ดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่การ์ดก่อน ก็ถอด การใส่การ์ดนะครับ ถอดข้างหลังมาเนี่ย เหมือน gopro เลยนะครับ gopro สี่ แล้วก็จะมี แถบดึงแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่ เป็นเขี้ยว แล้วก็ แบตที่ใช้ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สี่จุดสี่ โวลต์ น่าจะเป็นลิเธียมไอออนนะครับ โอเค ก็วิธีการใส่เมมนะครับ ก็เป็น micro SD นะครับ หันด้านที่เป็น แถบบาร์ที่อ่านนะครับ เข้าไป ตรงบริเวณทางฝั่งเลนส์นะครับ แล้วก็ ยัดเข้าไปเลย กดมันก็จะมีแป๊ก ถ้ากดออกก็คือกดเข้าไปอีกทีนึงครับ มันก็เด้งขึ้นมา ที่ตัวแบตเขาก็จะเขียนไว้ว่า ตรงนี้มีสัญลักษณ์นะครับ เอาด้านนี้ลง ตรงนี้ บอกว่าเลนส์อยู่ฝั่งนี้นะ ฉะนั้นก็ใส่ให้ถูกนะครับ แล้วก็ปิด เปิด มีเสียงนะครับ เปิดออกมา ก็ในส่วนของโหมดการทำงานนะครับ เดี๋ยว ให้ดูอีกด้านหนึ่งดีกว่านะครับ จะได้ดูกันชัดๆ ครับ ก็เปิดกล้องออกมานะครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ ก็เราสามารถสลับระหว่าง photo ตรงนี้จะเป็นโหมดการทำงานนะครับ มี photo timer burst mode แล้วก็วิดีโอ timelapse วิดีโอ slow motion นะครับ มาไล่ดูทีละอันกันเลยนะครับ มาที่ timer timer set อะไรได้บ้าง ก็ นี่นะครับ เข้าดาว ความละเอียดภาพ วัดแสงนะครับ Speed Shutter White Balance ไอ เอส โอ นะครับ Time Stamp ไหม ในส่วน Setting ข้ามไปก่อนอ่ะที่มาดูต่อมา Burst Mode ก็อันนี้ กดรัวๆนะครับ สาม เฟรมต่อ sec หก เฟรม สิบ เฟรม สามสิบ เฟรม ตัวนี้เหมือน gopro นะครับ แต่ว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มตรง จำนวนรูปต่อวินาทีนะครับ วิดีโอ วิดีโอก็จะมี ความละเอียดนะครับ สี่ เค สี่ เค Ultra ตัวนี้จะเหมือนไอตัว S ใน gopro นะครับ สองจุดห้า เค ถ้าเป็น gopro จะเป็น สองจุดเจ็ด เค นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็เลือกได้ถึง หนึ่งร้อย เฟรม per sec นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นพาวไว้นะครับ ที่ สี่ เค ได้แค่ที่ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ สองจุดห้า เค หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ได้ ร้อย เฟรมนะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ultra ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย เฟรมนะครับ เก้าหกศูนย์ ร้อย เฟรมเหมือนกันนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ อันนี้ได้ สองร้อย เฟรม per sec เลยนะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ เฟรม Ultra นะครับ ก็ได้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ พี ได้ สี่ร้อย เอ่อ สองร้อย เฟรมนะครับ ในส่วนของ Setting ในวิดีโอนะครับ ก็หน้านี้ เอ่อ Adjust Lens Distortion นะครับ Bluetooth Pairing ปรับเสียง ตั้งไว้เป็น High ใน Advanced ก็จะมี Screen Lock Auto Power Off นะครับ อันนี้เลือกตอนที่เรากดปุ่มชัตเตอร์ยาวๆเนี่ยว่าจะ เป็นอะไรนะครับ ปิดกล้องหรือสลับโหมดนะครับ Video Rotation ปึ๊บ เอียง เอ วี out พอกด เอ วี out ตรงนี้เนี่ย มันจะ ไม่โชว์ที่หน้าจอนะครับ จะไปออกที่ เอ วี แทน ก็ออฟไปก่อนนะครับ Set Date Time เซตเวลานะครับ Device Info บอกรายละเอียดของตัวกล้องนะครับ เรามาดู โหมดต่อมานะครับ Time Lapse Video ปึ้ง Time Lapse Video Interval ก็อันนี้เลือกเวลานะครับ ก็ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สอง ห้า ถึง หกสิบ วิต่อหนึ่งรูปนะครับ ความยาวของวิดีโอเลือกได้ด้วยนะครับ ก็ปิดไปละกันถ้าไม่ได้ใช้ แล้วก็ความละเอียดของภาพก็เลือกได้ที่ สี่ เค กับ สองจุดห้า เค นะครับ Video Quality นะครับ ก็ High Normal Low โอเค ต่อมา slow motion slow motion slow rate มี rate ในการปรับ slow ด้วยนะครับ แสดงว่าตัวนี้ถ่าย slow ได้ที่กล้องเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำ slow ทีหลังนะครับ ผมสงสัยอยู่อันหนึ่งนะ timer แปลว่าอันนี้ไม่มี time lapse photo ก็ ในส่วนของ setting อื่นๆก็ ตอนนี้ก็ดูแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวลอง pair กับ เปิด Wi-Fi ต่อแอปดูดีกว่านะครับ แสดงว่าตรง เอ่อ Playback Connect ไม่ได้นะครับ ในอัลบั้มอ๋อต้องเข้ามาดูตรงอัลบั้ม อันนี้ดูสดๆนะครับ ก็ เอ่อ
yi สี่ เค นะครับ เปรียบเทียบกับ gopro นะครับ
ความละเอียดค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ในการ Playback
ก็ไม่อยากฟัง
ผ่าน Wi-Fi นะครับ
สามารถปรับ
ทีนี้ ลองดูดาวน์โหลด ดาวน์โหลดวิดีโอเลือกเป็น เอช ดี หรือ hd ได้นะครับ ก็เลือกเป็น hd แล้วมันโหลดยังวะ ปรับแต่งได้ด้วย อ่า ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ ช้าครับ <laughs> โอเค ในส่วนแอปไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ขอข้ามไปก่อน ทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบกับ ตัว gopro มั่งดีกว่านะครับ ก็ ขออนุญาตปิดนะครับ พอปิดไป ก็ ไม่ connect เลยนะครับ ก็น่าจะ ตัวนี้ปิดกล้องต่อ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ ในส่วนของ gopro มันต่อได้ มาดูขนาดนะครับ ก็ ถ้าเทียบกันด้านความยาว หลังชนหลังนะครับ จะเห็นว่า yi yi จะอยู่ด้านหลังนะครับ ยาวกว่า นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีส่วนโค้ง ทีนี้ในส่วนของความ กว้าง ก็ yi จะอ้วนกว่านิดนึงนะครับ gopro ก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี แล้วก็ใส่ การ์ดนะครับ ก็ ขนาดไม่ได้แตกต่างกับ gopro มากนะครับ ฉะนั้นใครที่ใช้ gimbal อยู่หลายๆตัวเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ตัวนี้ที่จะทดสอบเป็น แซด วัน Rider M นะครับ ตัวนี้ก็คือดีไซน์มาสำหรับ gopro เลย แต่ว่ามาลองใส่ yi แคมกันดูนะครับ ก็สามารถใส่ บน Rider M ได้ สบายเลยนะครับ นี่ครับก็ ทำงานได้นะครับ มีจอ ตัวปุ่มเปิด ก็ยังสามารถเปิด gimbal ได้อยู่นะครับเปิดตัว กล้องได้อยู่นะครับ ยังสามารถกดจอทัชสกรีนได้อยู่นะครับ Wi-Fi เป็น off ไปก่อนนะครับ ฉะนั้นใครที่ซื้อมาไม่ต้องกลัวนะครับ สามารถใช้กับ gimbal ได้ กันสั่นห้าแกนมาเจอกับกันสั่นสามแกนนะครับ น่าจะใช้ได้เลยทีเดียว โอเค ตรงนี้มีนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของไอตัว Adjust Lens Distortion นะครับ มันจะเลือกได้แค่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ลงมานะครับ ถ้าเราเลือกเป็น สี่ เค เนี่ย มันจะกดเลือกตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือ สี่ เค ยังไงก็ Y ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ วิดีโอยาวมากแล้ว เดี๋ยวมาดูวิดีโอเปรียบเทียบ การสั่นแล้วก็คุณภาพภาพกับ gopro สี่ ตอนถ่ายกลางคืนกันดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้ลอง ทดสอบ yi สี่ เค นะครับ เปรียบเทียบกับ gopro นะครับ ตอนนี้ผมใช้ gopro สี่ Black นะครับ ถ่ายอยู่ที่ สี่ เค ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ setup ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ White Balance Auto ก็ตอนนี้วาง กล้องถือด้วยมือนะครับ วางประกบกันอยู่นะครับ ก็ถ่ายในพื้นที่ที่ แสงน้อยนิดนึงนะครับ ตรงบริเวณไอคอนโดนะครับ ตอนนี้เลือกระบบเป็นพาวนะครับ ฉะนั้นจะตั้งได้ สี่ เค อยู่ที่ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ ก็อันนี้เปรียบเทียบการสั่นของ yi สี่ เค กันไปในตัวเลยนะครับ ก็ตัว yi มี เลือก สี่ เค ได้นะครับ แล้วก็มี สี่ เค Super Wide คือลักษณะฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยเหมือน gopro สามารถปรับ Speed Shutter White Balance ไอ เอส โอ ได้นะครับ อ่า ก็อยู่ในช่วงแสง น้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างหน้า ลองดูกับที่แสง เยอะขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ว่าการ ที่มันเปลี่ยนจาก มืดไปสว่างแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ทั้งสองตัว ทางขวาจะเป็น yi นะครับ ทางซ้ายเป็น gopro สี่ ก็ขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตัว yi มีกล้องนะครับ เป็นมี จอเป็นทัชสกรีนเหมือนกับ ตัว สี่ Silver นะครับ ก็ตามสเปคเขาเนี่ยเทียบกับ ตัว สี่ Black ได้เลย อ่า เดี๋ยวเราไปดูภาพนิ่งกันมั่งดีกว่านะครับ ปิดแค่นี้นะครับ